ซึ่งคดีนี้มีนายทองหล่อโฉมงามอดีตรองประธานศาลฎีกาและผู้พิพากษาอาวุโสศาลฎีกาเป็นเจ้าของสำนวนค่ะและก็ถือเป็นคดีแรกนะคะที่คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.ได้มีการส่งสำนวนให้อัยการสูงสุดสั่งฟ้องพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นจำเลยที่1คุณหญิงพจมานชินวัตรเป็นจำเลยที่2นะคะฐานกระทำผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพ.ศ. 2542 ค่ะและประมวลกฎหมายอาญาฐานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐร่วมกันเป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนได้ส่วนเสียในสัญญาที่ทำกับหน่วยงานของรัฐและเป็นเจ้าพนักงานและผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่นนะคะในการจัดซื้อที่ดินของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินซึ่งเป็นที่ดินบริเวณถนนรัชดาภิเษกนะคะโดยศาลได้มีการประทับรับฟ้องและออกหมายจับ รวมถึงนัดพิจารณาคดีนัดแรกไปเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2550 แต่จำเลยทั้งสองไม่ได้มาปรากฏตัวต่อศาล ศาลจึงมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีออกจากศาลระบบความไม่เป็นการชั่วคราวเมื่อวันที่ 25 กันยายน 2550 นะคะจนกว่าจะได้ตัวจำเลยทั้งสองมาศาลค่ะซึ่งหลังจากนี้ก็ศาลก็จะยกคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่นะคะเพราะว่าผ่านไป 104 วันวันนี้คุณหญิงพจมานชินวัตรจำเลยที่ 2 ก็ได้เดินทางเพื่อเข้ามอบตัวแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของบรรยากาศที่นี่ก็จะเห็นได้ว่านะคะ